กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่เราเอาน้องเทอร่าไปเล่นกันนะครับผมโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าน้องนี่ดูดและเชิญครบจบในตัวเดียวนะครับผมแล้วก็มีกลับเมืองให้ด้วยนะครับผมสิ่งที่เราต้องใส่ให้น้องก็นั่นแหละครับคูณเมืองนะผมเลยเลือกหมีใส่เข้าไปนะครับผมและคลิปนี้ผมก็จะมารวมการ์ดให้ดูนะครับผมหลังจากที่ผมสุ่มไปจนเพชรหมดสูตรนะครับผมบอกเลยว่าหมดสูตรนะผมก็ได้มาแค่ประมาณสิบกว่าคู่เองนะทุกคนหาได้แค่นี้จริงๆนะครับผมใส่สุดใส่เต็มที่แล้วนะครับทุกคนดูดิเนี่ยครับได้มาประมาณนี้เองนะประมาณโอ้โหแล้วเกินมาใบหนึ่งเฮ้ เกินมาใบหนึ่งนะครับทุกคนได้มาสิบกว่าคู่เองนะก่อนที่เราจะไปรวมกันนะครับทุกคนผมขอไปดูเปอร์เซ็นต์รวมกันก่อนนะเปอร์เซ็นต์รวมฟิกนะครับผมมันรวมได้แค่ A บวก A เท่านั้นนะ A บวกหรือว่า S มารวมกันมันไม่ได้นะครับผมแย่นะตรงนี้แย่นะครับอัตราออกของดีๆก็ตัวใหม่นะครับผม Immortal Terra นะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Pill นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Junie นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ Anubis นะครับผมเรทออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ศูนย์จุดห้า แล้วก็มี Artemis นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Eloni นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Queen Scarlet นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Golden Maya นะครับผม Maya นั่นแหละนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วก็ที่เหลือนะครับผมเจ้าหญิงเกลด้า ตามมาหลอกหลอนอีกแล้วเจ้าชายหลุยนะครับผมซากุระดิมิเตอร์แล้วก็ดาร์คลูเซียนะ สี่ตัวนี้น่าจะออกแน่ๆนะครับผมสี่ตัวนี้นะ ขอตัวล่างเนี่ยตัวหนึ่งได้ไหมรวมมาโอ้โหหลายร้อยคู่นั่นนะยังไม่ได้เลยนะครับไปครับผมเราไปรวมกันเลยดีกว่านะคู่แรกนะครับผม ขอข้างล่างสักตัวหนึ่งนะครับ ไปครับ ใบแรกนะมีกี่คู่ไม่รู้ครับน่าจะสิบกว่าคู่เจ้าชายหลุยมาหลอกหลอนเราเลยนะใบแรกนะครับ คู่สองครับ ไป จะเป็นใครขอโอ้ เจ้าหญิงน้ำแข็งใหม่อีกแล้ว เอ๊ขอเป็นโกลเด้นได้ไหมตัวเนี้ยไม่ไม่เอาตัวเนี้ยขอเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งแบบโกลเด้นได้ไหมดาร์คลูเซียนะโอ้ย ขอสักตัวได้ไหม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเห็นมีบางคนรวมได้อยู่นะครับผมอนูบีสอะแต่ผมอะได้ไหมได้ไหมขอ อืมเจ้าชายหลุยมาแล้วใบที่สองโอ้โห ไปต่อเหรียญทองแดง แอมโอ้โหดาร์คลูเซียใบที่สอง รวมไปห้าคู่แล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะไปครับใบต่อไปไปครับไป ไป อือหือ เอ้ย เราเก็บครบแล้วนะสี่ตัวล่างขอ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมควีนสกาเลตอะ แอมเจ้าชายหลุยนะไปไม่ถึงฝันนะ อืออืมโอ้ โอ้ย ขอ จะมีสักเว้นไหมที่เราจะได้ตัวดีๆกับเขาเจ้าหญิงน้ำแข็งใหม่แก ขอสักตัวหนึ่งจะได้ไหมจะได้หรือเปล่า เหลือสองคู่สุดท้าย โอ้โห คู่สุดท้ายนะครับทุกคน ไปครับ โอ้โห เจ็บช้ำทุกเว้นนะครับทุกคน รวมการ์ดไม่เคยได้อะไรดีๆกับเขาเลยครับ เจ็บทุกเว้นนะ โอเคครับ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบด้วยนะครับผม ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม เผื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ